สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ DIP SME Academy นะครับในหลักสูตร Digital Transformation ครับเราจะได้มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการ และพัฒนาปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้ประกอบการธุรกิจ SME ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการพัฒนาระบบการเงินการลงทุนมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับขอต้อนรับคุณปกรณ์ ลิสกุล CEO Finima ครับ และคุณปูไข่พงศิริบรรลือวงศ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนต้องดูครับเพราะว่าเราทำกิจการอย่างเดียวไม่ได้เรื่องการเงินเรื่องกำไรเรื่องการหาเงินเราก็ต้องใส่ใจด้วยกันนะฮะว่าเพราะว่าวันนี้บทเรียนเราจะพูดถึงเรื่องของ FinTech การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาททางการเงินและการลงทุน FinTech มาจากอะไรครับ
ครับก็ฟินคำว่าฟินมาจาก financial ครับ ก็แปลว่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับ
แล้วเทค
Financial
Tech ก็เทคโนโลยีครับ financial technology นะครับ
ขอเท้าความก่อนที่จะเข้าเรื่อง
ตัว
FinTech นะฮะคุณประกรณ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นผู้พัฒนาระบบการเงิน
ครับ ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทำอะไรเกี่ยวกับ FinTech มาบ้าง
ตัวผมเองเนี่ยเดิมเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ FinTech นะครับ แต่ว่า
ฮะ
7-8 ปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสเข้ามาคลุกคลีกับวงการสตาร์ทอัพนะครับ ส่วนตัวเคยเป็น Business Development ให้บริษัท PaySabay ก็คือ Payment Gateway ตัวแรกของประเทศไทย
คล้ายๆเพย์สบายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันในทั่วๆไปที่เรารู้จักกันในวงการของอาจจะสากลกว่าหน่อยหรือมีชื่อเสียงกว่าหน่อยก็เปรียบเทียบกับ
ครับ ครับ
PayPal อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับ ก็เปรียบเทียบกับ PayPal เมื่อก่อน PaySabay ก็เป็น PayPal ของ
โอ้นี่
อ๋
เมืองไทย
พี่ประกรณ์สายเปย์เลยนะ
อ
<laughs> ถนัดเปย์ อ่ะฟินเท
ดีอะ
ครับครับ
คคืออะไรครับอธิบายให้คุณผู้ชมที่กำลังเรียนบทเรียนนี้เข้าใจหน่อย
ครับก็ จริงๆแล้วสำหรับผมโดยตัวผมเองเนี่ยก็มันก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ทุกอย่างเกี่ยวกับการเงิน
ใช่ครับ
ผมยกตัวอย่างได้ไหมเช่นATM ใช่ไหม
ATM ก็เป็น FinTech ของยุคเก่าของไทย
ยุคเก่า
แก่แล้วไม่น่าเลย
นะครับ
พวก
เอ๊ะ
บาร์โค้ด QR code
QR code
ช่วยให้สมมุติว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาจ่ายเงินกันด้วย QR code QR code QR ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คนจับจ่ายใช้สอยได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
เวลาเราไปซื้อกาแฟเดี๋ยวนี้เราก็ส่อง QR ไปที่
ครับ
QR barcode ปุ๊บเงินก็เข้าที่แคชเชียร์เลยนะครับไม่ต้องควักเงินสดมารอรับเงินทอนอีกแล้ว
อย่าง QR code ก็เลยเป็น subset FinTech ของ ของพวก mobile banking อะไรอย่างงี้
QR code เป็น
หรือเปล่า
touch point ที่เราทำให้เรารู้ตัวตนคนจ่ายเงินได้ ทันที หมายความว่าไม่ต้องมานั่งพิมพ์
อืม
Account ให้กัน
ครับ
ก็คือส่อง QR ปุ๊บก็รู้ว่าจะจ่ายให้ใครก็กด accept ก็จ่ายเลย
จัดเป็น FinTech ประเภทหนึ่ง
จัดเป็นเทคโนโลยีทางการเงินรูปแบบหนึ่ง
เป็น tool อย่างหนึ่ง
ครับเป็นเครื่องมือรูปแบบหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ทีนี้ FinTech ที่เคยผ่านมา
ครับ
ไล่ตั้งแต่ ATM
ครับ
ครับผม
สมุด ไล่ตั้งแต่สมุดบัญชี
ครับ
ครับ ครับ
เช็ค
อ่า
ครับ
มามีอะไรบ้างฮะ
บัตรเครดิตก็เป็น
อ่
อ่
ฟินเทคนะครับ
า
ก็เป็นเทคโนโลยีเนาะ
า โอ้ยเจ้าหนี้ผมเลยเจ้าหนี้หลักเลย
เมื่อก่อนบัตรเครดิตเราก็จะรูดกันที่หน้าเคาน์เตอร์เนาะหน้า POS นะเดี๋ยวนี้เราก็ใช้บัตรเครดิตออนไลน์
ครับ Wallet จาก Wallet เนี่ยผมใช้บ่อยมากครับผม
ทีนี้ ไอ้ FinTech ที่มันถูกพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันมีความจำเป็นต่อ SME ไหม
ผมว่า จริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีฟินเทคเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวครับออกมา support เราช่วยเหลือเราในการทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าถ้า
อืม
SME เราเนี่ย ลองดูฟินเทคในตลาด ซึ่งจริง ๆ แล้วที่ฟินเทคมันโด่งดังเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ industry ทางด้านการเงินเนี่ยมันเป็น industry ที่มีขนาดใหญ่มาก
ครับ
ทุกคนเลยพยายามที่จะหา ธุรกิจใหม่ ๆ เข้าไปเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมพัฒนามันนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นผู้นำ
เราจะเคยได้ยินว่ามันจะมีชาร์ตหนึ่งมันจะเป็นชาร์ตที่เขียนว่า unbank the bank มันก็จะเป็นรูป service ต่างๆของ financial เราก็จะเห็นว่าไอ้ชาร์ตเนี้ยไอ้ไดอะแกรมเนี้ยโหมันมี
อืม
micro service ทางด้านการเงินเยอะแยะไปหมดเลยทั่วโลกเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
ถ้าเราเอากลางในตลาดไทยใน ecosystem ของไทยก็ FinTech นี่แหละก็จะเยอะสุด
FinTech นี่มีหมวดหมู่ไหมครับ
ครับ สำหรับผมเองเนี่ยคือมีหลายคนพยายามนิยามหมวดหมู่เช่นว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกู้ยืม เรื่องเกี่ยวกับการลงทุน หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มาช่วยทำบัญชีอะไรเงี้ยครับสำหรับผมเองผมไม่คิดว่ามันมี type ที่ชัดเจนแต่ผมคิ
อ๋อซอฟต์แวร์บัญชีก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน FinTech เนี่ยหรอ
ดว่ามันขึ้นอยู่กับเราจะนิยาม ถ้าซอฟต์แวร์บัญชีมันช่วยเราทำการเงิน
อืม
มันช่วยให้เรารู้การเงินในบริษัทเรา
คือในมุมของคุณเอเจก็คือถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยให้เราทำการเงินได้สะดวกขึ้น
ครับ
มันก็เป็น FinTech ทั้งหมด
ใช่
โอเค
มันก็เป็น FinTech แต่ว่ามันก็จริง ๆ แล้วคำนิยามของว่า FinTech มันก็เป็น buzzword คำหนึ่งครับคือเราถ้าเราทำธุรกิจมี
ครับ
ครับ
ลูกค้าชัดเจน
ครับ
ผมคิดว่ามันไม่สำคัญว่ามันจะเรียกว่า FinTech หรือว่า สตาร์ทอัพหรือว่าอย่างอื่นแต่ว่ามันมีความชัดเจนว่าเราทำธุรกิจเรามีลูกค้ามีคนจ่ายตังค์ให้เรา
อืม
มี revenue โตขึ้น
อืม
โอเค
ก็แปลว่าเราทำธุรกิจครับ
แต่ถ้า
ง่ายๆก็คือว่าง่ายๆก็คือว่าถ้าเราเป็นผู้ใช้
เออ ครับ
ก็คือช่องทางการเก็บเงิน
อืม
ก็ทำให้เราเก็บเงินลูกค้าได้ง่ายขึ้นเร็ว
อ่า
ได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้น
ขึ้น ครับ
เคยใช้ FinTech ที่อะไรรูปแบบไหนที่คุณปูไข่คิดว่าเนี่ยทันสมัยที่สุดแล้ว
ทันสมัยที่สุดผมก็ว่า
อ่า
QR code นี่แหละเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เร็วมากแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม
ต้องยอมรับว่าสถาบันการเงินของไทยเนี่ยทำเรื่องนี้กันค่อนข้างดีมากเลยนะในความคิดผมเพราะผมรู้สึกว่าการที่
อืม
ผม ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเลยสักบาท จะต้องขับรถไปหาตู้ ATM หรือเอาสมุดบัญชีไปที่ธนาคารเพื่อจะเอาเงินออกมาเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ย ผมสามารถที่จะแค่กดมือถือโดยที่มันช่วยในเรื่องไหนรู้ไหมครับ ที่ผมว่ามันช่วยมาก คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรายังต้องใส่เลขบัญชีกันอยู่เนี่ย
ครับ
กดผิดตัวเดียวมันไปขึ้นเข้าคนอื่นเลย ถ้าเราไม่เช็คดีๆ
ถ้าเราไม่เช็ค
ครับ
คราวนี้มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่อนข้างในระดับนึงแต่ผมไม่รู้นะ ต้องถามคุณเอเจว่ามันแก้ไขได้ 100% ไหม
ถ้าไม่มีเงินติดตัวไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวนี้เราลืมกระเป๋าตังค์กันบ่อยถูกไหมครับแต่โทรศัพท์เรามีสมมติว่าแอปบางธนาคารเนี่ยสามารถใช้
ครับ
cashless ใช้ cardless ATM ได้
ครับ
อืม
นะครับก็คือกดเอาไปส่อง QR หรือเอารหัสไปกดที่หน้า
อ่า ครับ
ATM ก็ได้เบิกเงินมาได้อีกอย่างที่ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆเวลาแบบสมมุติว่าเราเปิดร้านค้าครับ
ครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าปกติแล้วถ้าเรามี POS เราก็ต้องเก็บเงินสดกับลูกค้า
ครับ
นะครับแต่ถ้าใช้ QR เนี่ย ส่องปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าบัญชีเราเลยไม่ต้องมีความเสี่ยงกับลูกจ้างหน้าร้าน
อืม ลูกจ้างโกง
ใน
อืม
ด้วยอืม
การที่ลูกจ้างยักยอกเงินโกงเงินนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วก็ปกติ POS เนี่ยก็จะมีบัตรเครดิตใช่ไหมครับปกติเวลารูดบัตรเครดิตเราก็จะเป็นคน absorb merchant เนี่ยร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นคน รับภาระค่าธรรมเนียมแต่
ครับ
อืม
QR เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียม
แต่ถ้าพูดเรื่องนี้มันง่าย เมื่อกี้ปูไข่พูดถึงเรื่องของสถาบันการเงินธนาคารต่างๆมี
ครับ
FinTech ในหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้ตามความสะดวก
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้ามันไม่ใช่เป็นธนาคาร
ครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้อย่างที่ผมบอกถ้า Ecosystem ของไทยเองก็มีความพยายามในการสร้าง เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเป็นบริการทางการเงินรูปแบบใหม่อย่างเช่น ตัวอย่างที่เราพูดกันมานานแล้วแต่ว่าวันนี้มันยังไม่สำเร็จนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
peer to peer lending จากเมื่อก่อนที่เราต้องกู้จากสถาบันการเงินเพียงอย่างเดียวทั้ง non bank และ bank
ผมขออนุญาตให้ความรู้เพิ่มกับคนดูนิดนึง
นะครับ ครับ ครับ ครับ
peer to peer เนี่ยภาษาอังกฤษมันแปลว่าคนที่มองหาอย่างใดอย่างหนึ่งกับคนที่มองหาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
มาชนกันเอง
ในระดับเดียวกันมาชนกัน
ครับ
ถูกต้องไหมอันนี้
ก็คือ supply demand ชนกัน
ครับ
แล้วก็แลกทำการแลกเปลี่ยนกันเอง
ไม่ต้องผ่านแบงค์เลย
peer to peer ไม่ต้องผ่านแบงก์
ซึ่งมันก็คือการกู้อย่างหนึ่งอะสิ
เอางี้ กู้นอกระบบด้วยนะ
อ่า
ไม่ได้เข้าสถาบันการเงินด้วยนะ
ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆเรามีเทคโนโลยี FinTech เทคโนโลยีกู้นอกระบบอยู่แล้ว แต่เรายังไม่เคยเอามาจับมันมาเข้าระบบทีนี้ถ้าเอาเทคโนโลยีมาช่วยจับธุรกิจพวกนี้เข้ามาในระบบได้มาทำให้เราได้มี market ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นเพราะมันมีทุกวันนี้มันมีคนบางคนที่เขาไม่มีเครดิต ไม่มีเครดิตอยู่บนมีตัวตน
คุณรู้ไหมว่าใครไม่มีเครดิต ผมเนี่ยเป็นคนไม่มีเครดิต
credit card หรือเครดิต
เพราะผมคือนักแสดงอิสระ ไม่สามารถกู้อะไรได้เลยนะครับ
เหรอ
ผมไปขอบัตร credit card เนี่ยทุกวันนี้ผมใช้เป็น prepaid นะฮะเพราะผมได้ขั้นต่ำที่สุดของที่สุด
อืม
เพราะว่าอาชีพผมคืออิสระ
เดี๋ยวนะคุณรายได้100 ล้านแต่ว่าเครดิตไม่มีอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่มีครับผม
ได้ยังไงอ่ะสถาบัน
นี่คือเรื่องจริงที่มันเป็น
รายได้เท่าไหร่นะครับ
<laughs> รายได้ร้อย
<laughs> มันเป็นแกลบช่องว่างอันหนึ่งที่เนี่ยพอพูดเรื่องว่าคนไม่มีเครดิตเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพเฮ้ยจะไม่มีเครดิตได้ยังไงถ้าผมไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
สรรพากรครับ อืม
แล้วผมมีเงินเข้ามาตลอด
อืม
ผมจะเอาเงินไปยื่นกับธนาคารเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
เขาก็ว่าถือว่าผมเป็นคนไม่มีเครดิต
อ้าวแต่ถ้าสมมติว่าผมเป็นคนทำ FinTech ที่ให้กู้เป็นผู้ให้กู้
ครับ ครับ
เป็นนายทุน แต่ผมก็ต้องตรวจสอบเครดิตคุณอยู่ดีอะว่ามีอะไรที่ผมจะเรียกเก็บรายเดือนได้โดยที่คุณไม่ค้างชำระ
ครับ คือต้องบอกว่าในโลกของการทำธุรกรรมการเงินแบบปกติที่เราอยู่กันนะครับ มันก็จะมีวิธีการเช็คเครดิตใน pattern เดิมๆ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเดี๋ยวนี้รายได้มันไม่ได้มาจากช่องทางแค่ รับเงินเดือนประจำ
อืม
ครับ
หรือว่ารับเงินจากไม่ได้มีช่องทางการเงินประจำเงี้ยมันมีช่องทาง
อืม
revenue เยอะแยะมากมาย
หลายทาง
ครับ
เข้ามาหลายทาง
อืม
วิธีการเช็คเครดิตแบบเดิมๆมันอาจจะไม่ทันกับโลกยุคปัจจุบัน
อืม
อ่าอืม
ก็ได้ นะครับ
ผมชอบอันนี้มากเลยเพราะผมอะเครียดมาก
ครับ
<laughs> ผมเครียดมากทุกวันนี้ผมใช้เงินเป็น prepaid จริงๆ
กู้กับเขาได้ฮะ
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีวิธีเช็คเครดิตแบบอื่นๆ
ครับ
อย่างต่างประเทศก็จะมีเริ่มมีคนใช้ social credit ก็คือหมายความว่ามีเก็บเครดิตในการใช้งาน social network
อ่า
อย่างเมืองจีนก็เริ่มมี
ยังไงอ่ะ
เพราะมันเป็น Data อย่างหนึ่ง
มันเป็น Data อย่างหนึ่งเก็บ behavior การใช้งานต่างๆ แล้วก็ปล่อยกู้ให้คนเหล่านี้ได้
อ๋อ
ก็คือมี
ยังไงยังไงยังไงขออันนี้คือขอขยายความนิดนึง
ก็คือ เวลาเราทำ action ทุกอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ตครับมันจะมีคนเก็บ
ครับ
Data เราไว้แล้วเขาจะ
ครับ
อืม
รู้ว่าเราเป็นคน type ไหน
อืม
เขารู้เขาวิเคราะห์มาแล้วเขาจะรู้แม้กระทั่งเรามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ แล้ว
อืม
เขาก็จะรู้ว่าเรามีความต้องการทางการเงินหรือเปล่า
งั้นผมขอย้อนกลับมานิดนึงพอรู้ว่าเขามีเรามันจะมีคนรู้แน่นอนอะว่ามีเงินเข้ามาในกระเป๋าเราเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ
คือตอนนี้ผมกล้าพูดเลยนะ SME หลายๆคน
ครับ
กลัวเรื่องหนึ่งเรื่องภาษี
ครับ
อืม
เขาบอกว่าระบบพร้อมเพย์เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเคยดูหนังเรื่องหนึ่งคือ Pursuit of Happiness
ครับ
คือที่อเมริกาเนี่ย
อืม
รัฐบาลจะรู้ทันที
ครับ
ว่าคุณมีเงินอยู่ในบัญชีไหนบ้างอะไรบ้างยังไงบ้างแล้ววันหนึ่ง
ครับ ครับ
จะมีคนสามารถยื่นมือเข้าไปในบัญชีคุณกำเงินคุณออกมาจ่ายค่าภาษีได้อันนี้คือผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่คนที่ทำสตาร์ทอัพทุกวันนี้กลัวมาก
อืม แต่ว่ามันก็มันสะดวกมากสำหรับผู้บริโภค
คือ
ที่จะจ่ายที่จะใช้จ่าย
มันจะเกิดขึ้นขนาดนี้ไหม
คือถ้าถามผมเองเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำให้ทุกคนทำให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกเลยเปิดบริษัทมามันก็ควรจะทำบัญชีทุกอย่างมันถูกต้อง
นี่แหละครับที่ผมอยากได้ยินครับต้องทำถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ แล้วเราค่อยมาบริหารจัดการภาษี
ครับ
ตามสิ่งที่เราทำได้
อืม
คือผมว่ามันหมดสมัยทำบัญชีสองบัญชีแล้วอะ
อ่า
มันเป็นบัญชีเดียวแล้วก็รับทุกอย่างเข้าระบบบัญชีบริษัทให้หมด
ครับ
เสร็จแล้วก็จ่ายทุกอย่างให้ถูกต้องสุดท้ายเวลาวันหนึ่งเราจะโตขึ้นนะครับ
ครับ
เราวางแผนมันตั้งแต่วันแรกผมว่ามันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือ tools ต่างๆเดี๋ยวนี้มันช่วยให้เราอะบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
เช่นเช่น
อ่ะกลับมาที่เทคโนโลยีทางการเงินบ้างว่าเทคโนโลยีไหนถ้าสมมุติกับธนาคาร
ครับ ครับ
ครับ
เรามั่นใจ
ครับ
ครับ
ถูกป่ะเราใช้ QR code การันตีด้วยธนาคารนี้ใช้บัญชีแบงก์นี้เรามั่นใจ
ครับ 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 ครับ
แต่มันจะทำยังไงให้เกิดความ เชื่อใจสำหรับผู้ประกอบการที่จะ
ครับ
คิดสร้างสรรค์ FinTech ขึ้นมาเอง
ครับ
ให้ปลอดภัย
หรือจะไปใช้เขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
หรือจะไปใช้เขาให้รู้สึกปลอดภัย
ผมว่ามันอาจจะต้องเขาเรียกว่าตัวผู้ประกอบการเองสมมติผมพูดในฐานะ SME หรือร้านค้าก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
นะครับ เวลาเราจะใช้ service อะไรเนี่ยเราก็คงต้องเช็คที่มาที่ไปของเขาว่าเขาเป็นใคร
อืม
เปิดบริษัทมาแล้วนานแค่ไหนถ้าเพิ่งเปิดแต่
อืม
Product ดีมาก
ครับ
ก็ตรวจสอบว่าเขาจดทะเบียนเป็นใครก็คือมันก็คงต้องตรวจสอบอะเวลาเราจะใช้บริการใครเหมือนเราจะทำการค้ากับใครผมว่าเราก็ต้องเช็คก่อนเราคงไม่ได้ปล่อยเครดิตให้เขาเลยทีนี้สมมุติว่าเราไปใช้บริการทางการเงินเช่นระบบรับชำระเงิน
ครับ
อืม
ครับ
แล้วเขา settle เงินให้เราเร็วมากเช่นแบบ2วันจ่ายทันทีอย่างนี้เราก็
อืม
happy เนาะเราก็ไม่
ใช่
ได้มีเงินกองอยู่กับเขาเยอะ
ครับ
ครับคือผมว่าผู้ประกอบการเองก็ต้อง
อืม
save ตัวเองเพราะผมตอบไม่ได้เหมือนกันว่าธุรกิจมันเกิดมาแล้วมันจะตายไปเมื่อไหร่
อ่านี่เลย
อืม
คือเราก็ต้องมีวิธี save ตัวเองว่าเครดิตเงินที่เขาโฮของเราไว้ก็ควรจะไม่โฮนาน
ถ้าไม่ใช่เงินล่ะ FinTech ที่แบบ จ่าย
เช่น
เออนี่น่าสนใจมากน่า
กันแบบไม่ใช่เงินน่ะ
ฟินเทคที่ไม่ใช่เงินเช่นฟินเทคที่มาช่วยเราเช่นสมมติซอฟต์แวร์บัญชีแล้วกัน
สนใจมาก ครับ
ก็ตอบตรงไปตรงมาถ้า Data เราอยู่กับเขาหมด Data เราอยู่กับเขาหมดปุ๊บแล้ววันหนึ่งเขาไม่ทำต่อแล้ว
อืม
หายสิ
หมดเลย
มันก็เราก็ต้อง export data
อืม
ออกมาให้เป็นงบชุดล่าสุดแล้วก็ค่อยเริ่มต้นกับโปรแกรมบัญชีใหม่
อืม
อืม
อะไรเงี้ยคือเราก็ต้อง
อืม
aware เรื่องพวกนี้ครับเราเพราะมันคงไม่มีธุรกิจไหนอยู่ค้ำฟ้าจน วันอย่างเช่นวันหนึ่ง Facebook ก็อาจจะหายไปก็ได้
อืม
แต่ถ้าเรา Data เราอยู่กับ Facebook แล้วรูปเราทั้งหมดที่อัพไปล่ะ
ผู้ประกอบการใหม่ๆจะไปหาไอ้สิ่งเหล่านี้จากไหน
ก็ต้องย้อน ครับ
อืมใช่
เขียนโปรแกรมเองก็ไม่เป็น
ผมว่า
รู้ก็งูปลาปลา
เราคงต้อง aware เขาเรียกว่าติดตามข่าวเรื่องเทคโนโลยีเยอะๆมันก็จะมี service ใหม่ๆเกิดขึ้นผมก็จะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เครื่องมือใหม่
ก็คือต้องพยายามหาเองให้ได้ตามโซเชียลมีเดียต่างๆอย่างเงี้ย
ๆครับ ใช่ก็ถ้าเราเห็นโซเชียลมีเดียมา sponsor ad มาเฮ้ยโปรแกรมนี้เป็นยังไงโปรแกรมลงเวลาบันทึกเวลาพนักงานผ่านพนักงานไม่ต้องมาตอกบัตร
อืม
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 มันช่วยเราให้เราทำธุรกิจได้ดีขึ้นหรือเปล่าช่วยเราดูแลพนักงานได้ดีขึ้นหรือเปล่าโปรแกรมบัญชียี่ห้อนี้ลองแล้วเป็นยังไงชอบใช้แล้วชอบยี่ห้อนี้เชื่อถือเขาก็จ่ายตังค์ใช้กับเขา
คือต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้
ต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับใช่ครับ
อืม
เห็นภาพเลย
ผมขอไปที่ ผมเคยเปิดเหมือง
ครับ
ขุดบิตคอยน์
บิตคอยอ๋อโอเคครับครับ
เคยเปิดเหมือง แต่ผมอะยังไม่เคยใช้ การจ่ายเงินซื้อกาแฟด้วยบิตคอยน์แต่มันมีนะเดี๋ยวนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ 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 ครับ
เขาก็เป็นคนที่เข้ามาในคริปโตเคอเรนซีเหมือนกัน
ครับ
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยบิต
ครับ บิตคอย
บิตคอย
คอยน์
ครับ
อันนี้คือเครื่องมือหนึ่งของ
เป็น
ฟิน
ผมก็เชื่อว่า
ฟินเทคหรือเปล่า
ถ้าบิตคอยมันถูกเรียกว่า finance
ครับ
แน่นอนคนทำ payment gateway ที่รับเงินพวกนี้ได้ coin ต่างๆได้ก็เรียกว่า fintech ได้เหมือนกัน
ก็เรียกได้เหมือนกัน
ก็เรียกได้เหมือนกันผมว่ามันก็อยู่ที่ value แล้วก็ให้คำจำกัดความทีเนี้ย ไอการที่เมื่อกี้พี่กิตบอกว่าเฮ้ยมีคนจ่ายเงินด้วย Bitcoin เป็น
บิตคอย
อืม
จ่ายได้จริงหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมด้วย
อืม
architecture ของ Bitcoin เองมันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันช้า
อืม
นะครับแต่ว่าโอเคด้วยเทคโนโลยีที่เขาพยายามคิดต่อยอดขึ้นมา
ครับ
มันทำให้ coin ต่างๆ พวกนี้มีความสามารถในการจ่ายเงินได้รวดเร็วขึ้น
อืม
นะครับผมก็ มีสตาร์ทอัพบางรายที่ทำเกี่ยวกับ Cryptocurrency Payment Gateway ที่ผมรู้จักอย่างเงี้ยครับเขาก็ทำระบบพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
แต่ผมยังไม่กล้านะ ยังไม่กล้าใช้หนี้เพื่อนด้วยบิตคอยน์ใจใช้หนี้ปูไข่เราก็จ่ายเป็นบิตคอยน์นะ
ขึ้นอยู่กับ
จะเอาค่าไหนอีกอะ
ผมพูดตรงๆนะผมก็ไม่กล้ารับ
ขึ้นอยู่กับว่า
<laughs> มันจับต้องลำบาก
พี่ปูไข่เขากล้ารับหรือเปล่า ถ้าเขารับก็โอเคเราก็รับ
เออ มันหลายตัวมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาค่าเงินไหนจ่ายคิดเป็นยังไงเท่าไหร่
ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคือตลาดช่วงที่ผ่านมาถ้าเล่าถึงตลาดคริปโต ผมว่ามันเป็น hype เป็น hype ที่แบบเราตื่นเต้นกับมัน
อืม เออ
มันก็ทำให้ value มันพุ่งขึ้นไปสูงนะสุดท้ายมันก็จะกลับมาอยู่ stable ของมัน
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าถ้ามันต่อไปเนี่ยถ้าเรานิ่งๆ ตอนนี้แล้วตลาดที่มันดังๆ ช่วงที่ผ่านมาก็คือการระดมทุน ICO นะครับถ้าสุดท้ายแล้วต่อไปเนี่ยมันไม่ได้มีการระดมทุนแบบฟองสบู่แล้ว
ครับ
มันก็จะเหลือแต่เทคโนโลยีจริง ๆ ที่เริ่มกระโดดเข้ามา มันก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะเรียนรู้มัน
มี FinTech ประเภทไหนที่คุณ AJ คิดว่าเราสองคนรวมไปถึงคนที่ดูคิดไม่ถึงหรือไม่รู้บ้างไหมฮะ
ผมว่ามัน ผมก็คิดไม่ถึงครับ คือมัน
เฮ้ย
มีอะไรใหม่ ๆ ก็ไม่รู้แบบเกิดขึ้นตลอดเวลา
เหรอ
อ๋อโอเค
ครับ
อะไรก็ได้
อ๋อ
เกิดขึ้นทุกวันครับ
โอ้ตอบมางี้ผมค่อยยังชั่วหน่อย
เกิด
เรา
<laughs> ตกใจ
ขึ้นทุกวันครับ
ดูไม่ล้าหลังดู
นะก็ตกใจ
แล้วก็คิดไม่ถึงจริงๆครับ
ไม่ล้าหลัง
คือมันมี
โอเค
service แบบบาง service ที่เราไม่ใช่ target อะ แต่มันเป็น target มันอาจจะเป็นแบบสมมติชาวบ้านเลยเงี้ยก็มี
อ่า
FinTech ที่ไป support เขา
เพราะว่าเราจะต่อเนื่องไปถึงบทเรียนต่อไปว่าพัฒนาการของ FinTech
ครับ
มันไปในรูปแบบไหนได้บ้างอะไรที่มันจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ได้จริงหรือทุกวันนี้ใช้อยู่แล้วแต่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้หยิบมันมาใช้ประโยชน์กับธุรกิจ SME ของเรา
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
และในตอนหน้าเนี่ยก็จะได้คุยอีกว่า คนที่เป็น SME
เออ
มีธุรกิจของตัวเองแต่จะ
ครับ
create FinTech ขึ้นมาสักหนึ่งประเภทเพื่อที่จะขายคุณขายคุณขายคุณ
ครับ ครับ
ทำยังไง นะฮะขั้นตอนมันเป็นยังไง
น่าสนใจมาก
เดี๋ยวบทเรียนหน้าเรามาพูดคุยถึงการปรับตัวของ SME ด้วย FinTech นะครับสำหรับบทเรียนนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ